พบกับพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know และในวันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ท่านใดกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูได้ที่ชุมชนของ Eager of Know มีของขลังเด็ดๆมากมายให้ท่านได้ดูทุกวันเลยครับ สามารถเข้าไปร่วมประมูลและเช่าหาบูชากันได้เลยนะครับ หรือ add ไลน์ไปที่ แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที หรือสแกน คิว อาร์ Code หูยานลพบุรี พระพิมพ์ยืนต้องยกให้ พระร่วงหลังลายผ้า แต่ถ้าเกิดว่าพระพิมพ์นั่งแล้วก็ต้องเป็นพระหูยานลพบุรี ในแวดวงนักนิยมสะสมพระเครื่องทั่วประเทศ มักจะค่อนข้างคุ้นหูกับคำกล่าวสำหรับพระเครื่องเมืองละโวหรือจังหวัดลพบุรีที่ว่า พระพิมพ์ยืนต้องยกให้ พระร่วงหลังลายผ้า แต่ถ้าเกิดว่าพระพิมพ์นั่งแล้วก็ต้องยอมรับค่ะว่าพระหูยานลพบุรี กระทั่งสองพิมพ์นี้เรียกได้ว่าเป็นพระเครื่องอันดับหนึ่งของจังหวัด ที่เป็นที่แสวงหากันอย่างมาก พระหูยานลพบุรี สร้างเมื่อสมัยขอมยังเรืองอำนาจ ขอมนั้นมีอิทธิพลเหนือเมืองละโวหรือลพบุรี ใช้เมืองละโวลพบุรีเป็นศูนย์กลางในการบัญชาราชการ งานบ้าน ศาสนา ศิลปะ ดังนั้นวิทยาการทั้งหลายแหล่งของขอมล้วนมีกำเนิดที่เมืองละโวทั้งสิ้น ลักษณะของพระหูยานเป็นพระพิมพ์เนื้อชิน พุทธลักษณะองค์ประธานประทับนั่ง แสดงปางมารวิชัยบนกีบบัวเล็บช้าง แบบชั้นเดียวและสองชั้น บัวคว่ำบัวหงาย พระเกศเป็นรูปบัวตูม พระพักตร์คว่ำแสดงถึงญาณอันแก่กล้า และยังมีลักษณะเคร่งเครียดอันเป็นเอกลักษณ์ของศิลปะขอม พระกันยาวจรดพระอังสา วงการพระเครื่องจึงขนานนามว่า พระหูยาน สามารถแบ่งแยกเป็นสามพิมพ์คือ พระหูยานพิมพ์ใหญ่ พระหูยานพิมพ์กลาง และพระหูยานพิมพ์เล็ก ซึ่งจะมีขนาดลดหลั่นกันลงมา ด้านพุทธคุณเป็นเลิศทางด้านคงกระพันชาตรี ตามแบบฉบับของขอม และเมตตามหานิยม ครบครันพระหูยานลพบุรี มีการขุดพบที่กุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดลพบุรีเป็นหลัก จึงนิยมเรียกกันติดปากว่า พระหูยานลพบุรี สำหรับพระหูยานกุวัดศรีรัตนมหาธาตุนั้น จะมีการแตกกูออกมาครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. ประมาณ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เราเรียกกันว่าพระกูเก่า ต่อมาได้มีการขุดค้นอย่างไม่เป็นทางการหลายครั้งหลายคราว จนกระทั่งปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด ก็แตกกรุออกมาอีกเป็นจำนวนมาก มีเพียงบางองค์เท่านั้น ที่มีรอยแตกปริ และขุมสนิมบางส่วน เสมือนหนึ่งเป็นคำประกาศยืนยันถึงความเก่าแก่ของอายุไข พระกุใหม่บางส่วนถูกฝังรวมไว้กับพระพุทธรูปบูชา ซึ่งเมื่อเวลาเกิดคราบสนิมจะเป็นสีเขียว และคราบเขียวของพระพุทธรูปบูชานี้ ได้ลุกลามไปติดเป็นคราบสนิมของพระหูยานกรุใหม่ด้วย จึงกลายเป็นตำหนิสำคัญ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้สำหรับคลิปต่อๆไปผมจะมานำเสนอเรื่องอะไรนั้นอย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ